ขึ้นแท่นลูกรักช่องเจ็ดไม่ย้ายหนีตามใคร เปิดบ้านเกิด มุกดานรินทร์รักษ์ พาพระเอกไหว้แม่ถึงกลางป่า แม้รุ่นพี่ต่างช่องไม่ชอบหน้านาทีนี้นางเอกช่องเจ็ดที่ส่องประกายโดดเด้งที่สุดต้องยกให้น้องมุกมุกดานรินทร์รักษ์ที่กำลังจับมือพระเอกสุดหล่อทั้งเวียเข้มมิกไม้หลายเสียงถามว่ามุกดานรินทร์รักษ์เป็นใครมาจากไหนทำไมจู่ๆได้ดังขนาดนี้ตอบเลยว่ามุกดาเข้าวงการมาร่วมสิบปีแล้วเสี่ยป๊อกวิลักษ์โหลทองเจ้าของเวทีประกวดมิสทีนไทยแลนด์ที่ตาแหลมมอบมงให้มุกดาไปครองตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จากนั้นเริ่มโดดลงจอแก้วจนกระทั่งปังมาจากละครมัทุรสโลการคู่พระเอกไมค์ภัทรเดชเกิดด้อมพี่ผาแอนน้องน้ำผึ้งทั่วบ้านทั่วเมืองมาถึงโซเวรีก็เกิดกระแสพ่อจ๋าแม่สากับพระเอกเข้มหัสวีกระหึ่มทั้งกระแสและเรตติ้งช่องเจ็ดต้นสังกัดไม่รอช้ารีบจับมุกดากับไมค์ภัทรเดชกลับมาปักกันอีกรอบตามคำเรียกร้องของแฟนๆในละครคู่แค้นแสนรักที่แค่เริ่ม on air เรตติ้งก็พุ่งทะลุไปถึงเลขห้าได้ชนิดเกินความคาดหมายและด้วยความสวยและใสแถมฮอตสุดๆทำให้ตกเป็นข่าวกับชายหนุ่มในวงการด้วยกันถึงสี่คนหนุ่มคนพิเศษอย่างวินสรันทรก้องธรณินที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมุกมุกดานรินทร์รักษ์ล่าสุดเมื่อเจอก็ไม่พลาดที่จะถามเรื่องนี้กับพี่เขาที่คนเข้าใจผิดก็อาจจะมีคำพูดที่เคยให้สัมภาษณ์ทำให้ถูกตีความหมายเชิงคุยกันแต่ส่วนตัวรู้เป็นเพื่อนกันมานานแล้วตั้งแต่เข้าช่องเพราะเรียน acting ด้วยกันไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าเพื่อนเลยซึ่งนานๆจะคุยกันทีหนึ่งไม่ได้บ่อยอะไรตอนนี้ยังขอปิดกั้นเรื่องนี้กับนักแสดงหนุ่มร่วมช่องอย่างไต้ฝุ่นตากเพชรเพจดังเผยภาพเนื่องจากเพจชื่อดังเจ๊มอยร้อยแปดออกมาเผยภาพของมุกดากับนักแสดงหนุ่มไต้ฝุ่นตากเพชรซึ่งทั้งคู่เคยมีผลงานละครด้วยกันในเรื่องวงเวียนหัวใจรวมถึงก่อนหน้านี้มักมีข่าวลือว่ามุกดากับไต้ฝุ่นคบกันแต่บอกแฟนคลับว่าไม่มีอะไรทั้งสองคนเป็นแค่พี่น้องเท่านั้นโดยทางเพจได้ลงภาพไต้ฝุ่นควงมุกดาไปปาร์ตี้งานวันเกิดเพื่อนและเพื่อนเอารูปมาลงสตอรี่ ไอ จี ทำให้แฟนคลับเข้มมุกดาบางกลุ่มเกิดอาการไม่พอใจต่อว่าเป็นคู่จิ้นลวงทั้งคู่มีแฟนแล้วเนื่องจากหนุ่มเข้มซุ่มคบกับนางเอกช่องสามซึ่งแฟนคลับกลุ่มนี้พยายามขุดมาแฉอยู่อย่างไรก็ตามหนิงปณิตาซึ่งเป็นผู้จัดละครโซเวรีซึ่งแจ้งเกิดเข้มมุกดาจนโด่งดังกลายเป็นคู่จิ้นนั้นได้ออกมาช่วยดึงสติกลุ่มแฟนคลับที่ไม่พอใจส่วนกับประเด็นเจชนาทิพย์ที่เคยมีภาพสนิทสนมกันออกมานั้นต้องบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนคุยกันเราเป็นแค่เพื่อนกันยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนเข้าใจผิดคิดว่าเรากับพี่เจกำลังศึกษากันอยู่เราเป็นแค่พี่น้องกันส่วนที่แฟนๆต่างลุ้นกันหนักมากอยากให้เป็นคู่จริงสำหรับเข้มหัสวีทุ่มทุนซื้อของขวัญให้หนูมุกในวันเกิดอีกต่างหากงานนี้แฟนๆยิ่งลุ้นหนักวันเกิดที่ผ่านมาให้อะไร มุกดาได้กำไลค่ะ เอามาแต่อยู่ในกระเป๋า เข้มอยากให้ครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าการที่เราประสบความสำเร็จมันก็มาจากหลายด้านมากๆ มุกดาเห็นของขวัญถึงกับกรี๊ดเลย ตกใจหรือยังไง มุกดาคือตกใจเพราะเข้มเป็นคนที่ไม่ค่อยเลือกอะไรแบบนี้ค่ะ พอเห็นก็รู้สึกว่าเขาเลือกเองหรือเปล่า เขาใส่ใจเราพิเศษมากๆเลย รู้สึกยังไงบ้าง มุกดาดีใจค่ะ เพราะเราก็โตมาด้วยกันเล่นละครด้วยกัน วันหนึ่งเขาให้ความสำคัญกับเรา เราก็โอเค รู้สึกดีใจ แล้วก็ขอบคุณเข้มมากๆค่ะ